แผ่นกันฟางหรือกันฝุ่นและซีลตัวนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็แหวนล็อกลูกปืนปลอกรองลูกปืน สวัสดีครับผมท่านนักเกี่ยวมืออาชีพทุกท่านหลายท่านคงรู้จักลูกโรลเลอร์เป็นอย่างดีนะครับผมลูกโรลเลอร์เป็นอะไหล่ชิ้นสำคัญของระบบช่วงล่างของรถเกี่ยวทุกคันนะครับผมรถเกี่ยวทุกยี่ห้อจะต้องมีลูกโรลเลอร์หน้าที่การทำงานของมันคืออะไรหน้าที่ของมันก็คือถ่ายน้ำหนักทั้งหมดของตัวรถเข้าสู่ระบบช่วงล่างและมีหน้าที่นำพาเราไปเกี่ยวข้าวตามที่ต่างๆนะครับผมนี่คือหน้าที่หลักๆของมันซึ่งมีความสำคัญมากกับรถเกี่ยวนะครับวันนี้เราจะมาดูภายในของมันว่ามันประกอบด้วยชิ้นส่วนอะไรกันบ้างนะครับผมเราจะพาลูกโรลเลอร์เข้ามาศึกษาภายในของมันดูเลยครับผมว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนี่คือชิ้นส่วนภายในของลูกโรลเลอร์ครับผมหลังจากเราผ่าออกมาแล้วนะครับนี่คือชิ้นส่วนภายในของมันซึ่งจะประกอบด้วยแกน นะครับทำหน้าที่รับน้ำหนักจากตัวเฟรมของรถนะครับผมแล้วถ่ายน้ำหนักมาผ่านลูกปืนนะครับผมแล้วก็ส่งผ่านน้ำหนักเข้าไปที่เสื้อของลูกโรลเลอร์กดลงไปที่ตัว track ยางนะครับผมลูกปืนจะทำหน้าที่หมุนเพื่อภาวะ friction ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในแบบที่มี friction ต่ำๆก็คือการเคลื่อนที่ได้สะดวกนั่นเองนะครับผมชิ้นส่วนประกอบไปด้วยเพลา แผ่นกันฟางหรือกันฝุ่นนะครับผมและซีลตัวนี้สำคัญมากนะครับซีลมีหน้าที่ป้องกันน้ำหรือโคลนจากภายนอกนะครับผมไม่ให้เข้ามาสู่ภายใน ช่องห้องลูกปืนนะครับ แล้วก็แหวนล็อกแล้วก็ลูกปืนปลอกรองลูกปืนแล้วก็แหวนกันด้านข้างแล้วก็ฝาปิดนะครับผมด้านนอกซึ่งป้องกันน้ำจากภายนอกนะครับผมขี้โคลนสิ่งสกปรกต่างๆเข้ามานะครับจะเห็นว่าในระบบลูกโรลเลอร์ของ ดี ซี ตัวนี้นะครับผมจะมีสองส่วนที่ป้องกันน้ำและโคลนเข้าไปในระบบก็คือส่วนของ O-ring ที่อยู่บริเวณฝาด้านนอกนะครับผมและส่วนของซีลที่อยู่ปิด บริเวณด้านในนะครับผมชิ้นส่วนนี้ถือว่าเป็นชิ้นส่วนหลักนะครับผมและมีความสำคัญมากเพราะหากมีน้ำโคลนหรือสิ่งสกปรกเล็ดลอดผ่าน ระบบป้องกันสองตัวนี้เข้าไปได้น้ำจะเข้าไปสู่บริเวณห้องลูกปืนนะครับผมซึ่งจะมีผลให้ระบบระบบของลูกปืนเนี่ยเสียหายได้อย่างรวดเร็วนะครับผมนี่คือโครงสร้างคร่าวๆของลูกโรลเลอร์ของ รถเกี่ยวของทุกๆค่ายจะเป็นแบบนี้นะครับผมฉะนั้น ในการ ซ่อมบำรุงหรือการดูแลเนี่ยส่วนสำคัญเนี่ยที่ผมอยากให้ทุกท่านให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือระบบป้องกันการรั่วซึมต่างๆก็คือสองจุดนี้ก็คือ เราจะต้องมั่นใจว่า O-ring เป็นไซส์ที่ถูกต้องนะครับผม กันน้ำได้อย่างแน่นหนานะครับผมซีลต้องเป็นซีลที่มีคุณสมบัติที่ทนทานต่อโคลนหรือความร้อนหรืออุณหภูมิสิ่งสกปรกต่างๆได้เป็นอย่างดีซีลที่ดีที่สุดและได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือซีลที่จะเป็นเนื้อยางชนิด เอ็น บี อาร์ นะครับผมเพราะตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมโหดๆหนักๆได้เป็นอย่างดีก็จะทำให้ลูกปืนของท่านโรลเลอร์ของท่านมีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับ